ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมกันละกันครับผมพี่น้อง ทาง Facebook ทาง YouTube กันละกันครับ ครับผมมื้อนี้อยู่กับผมวิสิษฐ์ วิเศษสังข์ครับ นี่ผมสิพาพี่น้องมาเมืองไก่ให้เราเลี้ยงเองกินเองครับผม วันนี้เสนอเมนูไก่ใต้น้ำครับผมสูตรของผมมื้อนี้ มีหลายแบบครับผมโคตรสมุนไพรเลยกับว่าได้ ไปเบิ่งครับไปเบิ่งไก่ผมเลยไปครับไป ครับผมนี่คือ บริเวณเหล่าไก่ครับผม นี่คือเหล่าไก่นะครับ เหล่าไก่ของผมเองเลยครับผมนะนี่คือบริเวณตอนเย็นนะครับ ไก่หลายครับไก่หลายรุ่นมีหลายรุ่นหลายแบบครับผมเนี่ยไก่หน่อยไก่ใหญ่ไก่เถาก็มี นี่คือไก่ครับผม วันนี้ผมจะมาจับไก่เฮ็ดอาหารครับผมให้เบิ่งให้สู่พี่น้องกิน ไก่เนี่ยไก่นี่มีโปรตีนครับผมโปรตีนหลายกระดอ ไก่บ้านนี่เนี่ยนุ่มครับผมเหนียวแซ่บ ไก่เยอะมากเลยครับผม มีทุกรูปแบบครับผม ครับผมนี่คือไก่ที่ใหญ่ครับผม ไก่ใหญ่ครับผมนี่ครับคือไก่ใหญ่ ไก่โอ่งต้มงามเลยครับ สุดยอด ผมกำลังไข่กับมี่ ครับผมนี่คือวัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบหลักเลยครับผมคือไก่ แล้วก็มีสมุนไพร หลายอย่างครับผมให้ผมพาไปเบิ่ง ว่ามันหลายอย่างขนาดไหน โคตรสมุนไพรเลย สูตรผมนี่เรียกว่า เผ็ดฮ้อนร้อน <laughs> แบบแซ่บครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งวิธีการทำอาหารของผม โคตรแซ่บครับผมบอกเลยนะไปครับไปเบิ่ง นำมาครับ ครับผมต่อจากนี้ผมสีตั้ง น้ำลวกไก่ครับผม เอา ตั้งน้ำลวกไก่เสร็จแล้วเขากะ รอให้มันห่อนก่อนข้าวหนึ่งแล้วเขากะ บางๆสีเขาตกไปหาวัตถุดิบผมตามผมมาเลยครับ ครับผมตอนนี้กำลังไปหาวัตถุดิบครับผมอยู่ที่ โพนผักครับผมที่ปลูกไว้นะครับผมคือผักซี่ ไปนะครับไป หาผักครับผม วัตถุดิบที่จะมีวัตถุดิบคือสมุนไพรครับผมพวกสมุนไพรพวก อะไรต่างๆนี่แหละครับผม ครับผมนี่คือ เรามาห่อแล้วครับผมนี่คือโพนผัก มันก็แก่แน่ครับผมเพราะมันหนาแรงครับผม นี่คือ ผักซี่ครับผม ซี่ ผักหอมซี่ครับ เฮาก็ดึงเอา ต้นมันนี่แหละครับผมหากมันดึงเอาไปได้ <laughs> อยากได้หากกันครับแต่มันเอาหากไปได้ครับผมเฮาก็ดึงเอาเลย ดึงเอาครับดึงเอา ต้นใหญ่ เอาเลย หาต้นน้ำงามครับผม <laughs> พอเพิ่นโลถิ่มแล้วครับแป้งนี่ หายากครับ ครับผมนี่คือผักสมุนไพรครับผมเรียกว่าผักหอมซี่ครับผมที่ เสียเอาไปใส่ในวัตถุดิบ ในไก่ใต้น้ำห้องมันนี้ครับผม ครับผมไปเลยครับ ครับผมต่อไปเฮาก็ไปหาวัตถุดิบ ต่อไปเลยกันละกันสมุนไพรต่อไปเลยกันละกันครับผม ที่สีไปใส่ไก่ใต้น้ำครับผมยังมีหลายครับหลายชนิดครับผม ครับผมไปเลยครับ ครับผมต่อไปเฮาก็ไปหาวัตถุดิบ ต่อไปเลยกันละกัน วัตถุดิบชิ้นต่อไปครับผมตามมาเลยครับ
One, two, three, come on! Come on, come on.
ครับผมนี่คือใบมะขามครับผมยอมมะขามอ่อน ตำใส่กันกับ เครื่องปรุงมันนี้ ครับไปครับครับผมตอนนี้เราก็ทำการลวกไก่ครับผม ลวกไก่ก่อน นี่คือลวกไก่เรียบร้อยครับผม มันห่อนอยู่ครับผม ครับผมลวกแล้วครับผมนี่คือตัวไก่ ที่แล้วครับผมเดี๋ยวจะลด ครับผมนี่คือวัตถุดิบนะครับผมหนึ่ง ก็มี หัวหอมครับผมแล้วก็พริก ครับผมแล้วก็มีสีไข่ครับผมคือตะไคร้ครับผมแล้วก็มีใบมะกรูดครับผม ซอยดับกลิ่นครับผมแล้วก็มีข่าเหลืองครับผม ข่าใหญ่ แล้วก็มี นี่ครับผม คือขิงทรายครับผม ขิงทรายนะครับแล้วก็มีหาผักซี่ครับผม <laughs> แรงครับผมมีวันหัก ดึงหักขึ้นมาอะไรครับผมแล้วก็มีใบ ตัดสมครับผมนี่คือสมครับผมตัดข้าวอย่างดีเลยแล้วก็ มี ใบกะเพราครับผมใบกะเพราของแท้ครับผมหอม แล้วก็ สิ่งที่ขาดไปเลยก็คือ ไก่ครับผม <laughs> วัตถุดิบหลักของเราคือไก่ครับผมครับผมครับผม ครับผม ก่อนสีไปหนาผมเทไว้เลยครับ แพ้ไก่แพ้มือนี่ ครับผมนี่คือการปรุงไก่ครับผมครับเราใส่ค้างไปครับ นี่ใส่ไปเลย พวกนี้เพื่อไก่หอม นี่คือ พริกแกงครับผมที่ตั้มไว้ครับผม โอ้แบบหอมครับผมไว้ดี นี่ครับผม แบบ มันไม่แตกเลยครับ สุดยอดเลย ทิ้งไหมครับทิ้งไว้โอ้โห เรียบร้อยอ่ะ โคตรสมุนไพรเลยครับ แล้วก็เอา นี่ครับน้ำครับผม ล้างโคกครับผม เอาน้ำนี่แหละครับผม เทลงไปครับผมใส่ไก่ ปั๊บ นี่ คือโคกแล้วก็ เรากับปรุงครับผม ผงนัวครับผมนะผงชูรสนะครับผมเทลงไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับผม <laughs> นี่ครับผมแล้วก็ใส่น้ำตาลอีกหน่อย เพราะเป็นรสหวาน ใส่เกลือครับ ใส่หลายครับมันเค็มครับผม 1 2 3ครับผม พอดับกลิ่นข้าวครับผมนี่ครับผม ผงชูรสครับผม รสดีบ่แม่นรสห้าง ใส่ไปเลยเล็กน้อยก็ห้างครับผม <laughs> หอม สุดยอดครับแล้วก็ใส่ น้ำปลาลงไป ใส่หลายเข้มเลยครับใส่น้อย <laughs> ต่อไปเป็นการคนนะครับผม คนให้มัน เข้ากันกับ สีพริกแกงครับผม คนเข้าไปครับผม คนเข้าไปครับ คนให้มันเข้ากันครับผม หอมตัวละ ผงมาเลยเห็นบ่ นี่คือตอนไก่ที่ข้นมากครับ เห็นไหมครับ แบบเหลืองแบบงามครับผม เหลืองในพีมินเห็นปะ เดี๋ยวเขาก็คนแล้วแล้วเขาก็ เดี๋ยวกันครับผมแล้วก็ใส่ ผักซี่ด้วยนะครับผม ผมมีที่ใส่ไปเลยนะครับ นี่ ใส่ไปเลยครับผม เด็กเครื่องก่อน โรยไป เพื่อความหอม แล้วก็มี เพื่อนว่าใบกะเพราครับผม ผมใส่ได้เลย ใส่ได้งานเลย ครับผมต่อไปครับผมนี่คือใบกะเพราครับผมใส่ไปเลยครับห้วยไปเลยครับผมนี้ มันโอไปนี่นะครับผม แล้วก็หอม อบสมุนไพรด้วยครับ ครับผมนี่คือลักษณะแล้วครับผมอุดหู ไอ้น้ำออกเรียบร้อยครับผมนี่คือเบอร์ไก่ครับ นี่ครับผม มันมีข้าวเหนียวครับมันเลยยากแน่ <laughs> ข้าวเจ้าข้าวเหนียวสิง่ายกว่านี้อยู่ นี่ครับผม โคตรหก <laughs> ครับผมต่อไปครับเป็นการตั้งหม้อนะครับผมตั้งไฟครับผม จะเอาน้ำมาเติมครับ เตรียมไว้แล้ว เติมเลยครับผม นี่ครับผม ก็ทาให้น้ำร้อนนะครับผมให้น้ำมันพดให้มัน มีไอ้น้ำมันขึ้นครับผมมี ให้น้ำร้อนแล้วก็ตักออกครับผมประมาณ2น้ำ ครับ ย้ายกันทีละ 1 2ครับผมนี่คือมันร้อนครับผม เริ่มร้อนแล้วครับ ตักน้ำออกเลยครับผม2น้ำพอถ้ามันร้อนเลยก็ ตักออกครับผมเปลี่ยนน้ำครับผม นี่ครับผมน้ำ ทิ้งไปเลยครับ ครับผม รอให้มันห่อนอีกทีนึงกะ โป้งได้ครับผม ครับผมนี่คือแล้วครับเสร็จสิ้นแล้วครับผมวันนี้ ได้สองแล้วโป้งแล้วครับผม ปิดแก๊ส ครับผมเราต้องแต่งน้ำออกก่อนนะครับ <laughs> ไฟโป้งครับผมมันห่อน เรารอดูว่าหน้าตา <laughs> หน้าตามันสิเป็นจังไดครับผม หน้าตาไก่ใต้น้ำสิเป็นจังได สิกินได้บ่ ครับผมปรุงแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้ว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  เอาครับตาออก หนึ่ง สองสามครับผม เปิดมาเปิดมาเปิดมา โอ้โห สุดยอดครับสุดยอดโอ้โหหอม สุดยอดเลยหอมแห้ง นี่คือ หน้าตาไก่ใต้น้ำครับผม ครับ ครับผมนี่คือหน้าตาไก่ใต้น้ำครับผม นี่คือเสร็จภารกิจแล้วครับ ใครอยาก ลองทำเพจตามผมหน่อยนะครับ ไก่ใต้น้ำโคตรสมุนไพรครับผม ขอบคุณที่รับชมนะผมแล้วก็อย่าลืมครับกด ไลค์กดแชร์แล้วก็ กดกระดิ่ง ครับผม ขอบคุณครับ